จะฟังใครก่อน
เออ
ไม่เป็นไรกูมีสองหู
เออก็แบ่งหูคนละหู
ไม่เล็กหรอก
อยู่สองคนรวดเลยใช่ไหม
เอ้า ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
องค์หญิงว่าไง
โต๊ะจีนกลับหรือยัง
ยังไม่กลับหรอกเรามาเล่นบ้านเขาเนี่ย
รถยังจอดอยู่เต็มไปหมดเลย
เออ
ไม่ใช่เลยหรอกหิวสิ
แปลหอย ภาษาภาษา
ฮะ
ภาษาอ่ะ
ใช้กูอีกแล้ว
อ้าว
นี่ชีวิตกูยังเหนื่อยไม่พอใช่ไหมนี่
มึงเหนื่อยอะไรวะ
ฮะ
ก็อยู่แค่ตรงนี้ไง
กูรู้แล้วแต่มึงก็เดินมั่งทีเนี่ยเอา งั้นมึงยืนอยู่ตรงเมื่อกี้เนี่ยมึงหยิบมาละ
ก็กูพาองค์หญิงเข้ามา
มึงมันดีแต่ขับรถ
กูขับให้มึงนอนไม่ดีเหรอวันเนี้ย
เออกูขอบคุณมึง
ไปเอามาเดี๋ยวลอง
มึงมึงเอาไปเอามา
ไม่ไปเหนื่อย
ไป
อ้าวถ้ามาเกลียดกันไปอย่างงี้เกลียดกันไม่ไปแล้วแล้วใครจะไปเอาพระสังมาใครจะ
กูไม่รู้กู ไม่
เริ่มไปนั่งนานแล้วนะ ไปไปไปคุย
ไอ้นี่หัวก็เป็นประจำเดือนไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แดงแฮท ยังไงล่ะพ่อตลก ตลก ไอ้ตรงนี้ เฮ้ย มา
คุยใครวะ
มานั่งเบิ่งอะไรแล้วจะซื้อที่เขาไง ฮะ เอาเล่นไปถึงไหนท่านไหนแล้วมึงชื่ออะไรเนี่ยฮะ
คนช่วย
ไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย
ก็มึงไม่ให้กูพูดเลยอ่ะ
นั่งรับตังค์อย่างเดียวเลย ไปเอาสั่งมาไป
เฮ้ย เออไปเอาไปเอา
ทำงานทำเงินซะมั้ง
ไปเอาพระสังมาให้หน่อย
ถือว่าตัวเองเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่ยอมทำนู่นทำนี่อะไรเลยแหม
ไปอย่าไปอย่าเพิ่งไปว่ามัน
ต้องด่ายันโคตร
เฮ้ย มันมันอาจจะไม่ดีคนเดียวก็ได้
นะ
ติดที่มันแหละติด
ใช่ไหม
ไม่รู้มัน
ที่มัน
ไอ้นั่นเสริมเสริมตลอดอย่าไปว่าพี่มันดี
อืม จริง
มันอาจจะไม่ดีคนเดียว
จริงจริงที่มันดี
จริง ดี
พี่มันไม่ดีใช่ไหม พี่มันขี้เกียจ
เขาคุยอะไรกัน เฮ้ยมาแล้ว
เออ
ฮะ
พระพระสังมาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พระสังติดฉันเพล
ฉันเพศอะไรวะ
ไม่ใช่พระสัง
มึงรู้จักไว้ สังทองอ่ะ
สังทอง
เออที่เขาสังทอง
รู้เรื่องไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เดี๋ยวกูด่ายันโคตร
เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปด่าโคตร
คนพ่อคนแม่มึงไงวะ
เฮ้ย โอ้ สงสารโคตรมันน่ะ
เออ
เออ
พี่มันน่ะที่มันไม่ดี
เอาเยอะ
นี่มึงเชื่อไหมเดี๋ยวถ้ามันออกมาอีกทีนะ
เออ
เดี๋ยวมันต้องบอก สังทองมาไม่ได้สังทองตายห่าไปแล้ว
อ้าวมึงรู้ได้ไง
อย่าไปบอกมัน
เดี๋ยวมันก็ไม่ขำแล้วทีเนี้ยออกมาแล้ว
สังทองมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
มันจบจากช่องเจ็ดไปฉายช่องอะไรต่อไม่รู้
มันฉีก ดีหัวดีขี้แหกแตกมึงว่ะ
เขาชอบฉี่ เหมือนโคตรพ่อโคตรแม่
เออ
แล้วพี่มันอะพี่มันอะ
เอาอีกแล้ว คุณไม่ค่อยชอบเจ้าซะแล้ว
ไม่ใช่สั่งสั่งเอาไว้รดน้ำอ่ะสั่งเอาไว้รดน้ำอ่ะ
ไอ้นี่ หอยเออ หอยสังอะ
ไว้รดน้ำมึงรู้จักไหมเนี่ย
ที่คล้ายๆหน้าเนี่ย หน้ามันคล้ายคล้ายสังไง
ไม่เหมือนสังไม่สังไหนนะ
มันจะ ไหนมันมาแล้ว
อืม
จะเอาสังที่นี่มันหยิบไม่ถูก
โอ้โห
อะไร
มึงสักแต่ว่าเอาน้ำออกได้อย่างเดียว ไหนนี่เอามันนี่
โอ้โห
ขอบขอบคุณขอบขวด
ขอบใครขอบขวด ไหนนี่ประสาทเบอร์ไปแล้ว
พ่อเนี่ย เดี๋ยวไปเข้าโรงพยาบาลพ่อ
มึงเรียกขวดแล้วเนี่ย
มึงมันมันได้มันมึงดูไหมเนี่ยฮะ
เออมึงดูที่ขวดตรงไหนเนี่ย
เนี่ยมึงกลัวให้เอาสั่งมาดูที่มันเอาขันมันเนี่ยโอ้โหคนพอคนแพ้ไม่สั่งสอน
ว่าด่าแต่มันนั่นแหละสะเทือนโคตรมัน
โอ้ยเนี่ยมันใช้ได้ที่ไหนเรามึงไม่รู้จักสังเหรอวะฮะสังลีลีอ่ะสังลีลีอ่ะ
เออ
ลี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 มึงได้ไหม
สังลีสีชุมพรนะนะ
อันนี้มัน
ทำไมมึงไม่รู้เรื่องวะ
หญิงลี สังลีบ้าน ก็ไม่แต่หญิงลี
เดี๋ยวต้องขอบตั้งแต่ขอบขวดแล้ว
สังเอาไว้ลีลีน่าจะ
เรียกสรรพนาม
ไปเอา
ได้
เออ
สัง
สังทองอ่ะ
สังลี
หอย
สังลี
ไม่ใช่อย่างนี้ดิอย่างนี้
อันเนี้ยโคตรมึงรู้จักแต่อย่างเงี้ย ไอ้พวกหัวมีแต่อย่างเงี้ย
พี่มันน่ะพี่มันเลย เนี่ยองค์บนมีข้ออะไรมึงอย่าไปด่าโคตรมันน่ะ ว่าโคตรมันดี อะไรนะ
นั่นไงโง่ ไอ้ตลกโง่
เดินดีๆเลย โคตรเลย อ้าว เฮ้ยเร็วๆสิ
อ่ะสังลีมึง
แค่นี้เราก็ได้รดน้ำสังกันแล้ว
เออเดี๋ยว กูว่าอันเมื่อกี้นะ แต่มันเปลี่ยนรูปลักษณ์ไป
เข้ามา
อะไร มันสังลี
นี่นะสังลี
สังลีมันไปก่อนเลยไป
หนังไม่ดี
ตายมันอะไรวะมันก็ไม่มันเป็นสาวหามันให้เกรงใจมัน
อะไร เอามานี่
เอามานี่สิแต่งคนเดียวกัน
เอ้า
ก็ไว้
เอ้ยเอ้า
โอ้
เดี๋ยวค่อยตีกัน
ย ยังไม่ได้แต่งเลยทะเลาะกันแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว รีบรีบเลยรีบรีบเลย
จะอยู่กันคืนไหม
กระหม่อม
อย่าทะเลาะกันสิพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมมังช่อจะขอเริ่มสั่งเป็นคนแรกเลยนะพี่ค่ะ ขอให้รักกันนานๆ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง มีความสุขมากๆนะพี่ค่ะ เบิก มามามามึงตื่นยังเนี่ยเออไป โหสมเหมาะสมกันดี
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เขาให้เรานำสั่งไม่จะมาจุดประทัด
มึงเขียนเขียน
มึงกลัวอะไรนักหนาแล้ว
สมานประโคมไว้หน่อย
งานใหญ่ขนาดนี้เหรอ
มางานอะไรวะ มีประทัดด้วย ว่าแล้ว เฮ้ย ก็ผิดงาน
ก่อนเคยเห็น อยู่แมปแมป
มึงจะไปไง
ไปอะไร
โดนปืนแก๊ปเข้ากกหู รูเบลอเลย
งานใครเนี่ย
ไม่ต้องลดแล้ว
หมายตัวปืนแก๊ปกกหูด้วย
ร้องให้ใครร้องงานตาแกแก
โถ
แค่คนอย่างนั้นตายยาก
อะไร
ยิ่งแช่งยิ่งไม่ตาย ร้องผิดงานแล้วนี่เอาไว้ร้องงานวันเกิดเต๋า
ร้องงาน งานเจ้าบ่าวเจ้าสาวฮะ
งานวันเกิดคนอื่นไง
งานวันเกิดเต๋า
มึงมันอย่างนี้นะมึงมันอย่างนี้นะมึงนะ
ไม่ อย่าอย่าเอาหอยสั่งพี่นะ
เดี๋ยวเขาหลังผ่านไปบ้านกูไม่ให้ดูทีวีจอแบนแล้ว
ไอ้ดูปล่อยดิ มีจอเป็นเหรอ
มี งานเขาน่ารักออกจะน่ารักแต่งาน
อ่าอ่าถึงตาเจ้าว่างแล้ว
ตอนนี้อ่อนมานี่สินะ
เสียง เสียงสูง
ขอโทษ นี่กูคือกูรับไม่ทันนะ
เดี๋ยวกูว่ามึงไม่ต้องนับถือกูหรอก
แล้วก่อน โดเรมอนอายุเท่าไหร่เรียนชั้นไหนรู้ป่ะ
หืม อะ
โดเรมอนน่ะ
โดเรมอนอยู่ชั้นประถม
รู้ได้ไง
เอ้า มึงไม่ได้ฟังเหรอเมื่อกี้
มึงบอกตอนไหน
โดเรมอนเรียนอยู่ชั้นประถม
บอกยังไงตรงไหนปฐม
อังอังอัง
อ่ะ
โดเตระอาอิสุกิ
แล้วไง
โดระเอมหนึ่ง
มหนึ่ง
มันมัธยม
มัธยม
หายประถมประถมประถมมหนึ่งมัธยมประถมมันปหนึ่งปสองปสามนู่น
ไปมหนึ่งมัธยม โอ้ย
อยู่อีกยาวเลยอะมึงอะกูถึงว่าทำไมเรียนซ้ำชั้นหลายรอบจัง
ดีไม่บอกอยู่ปวช
เฮ้ยเอางี้
ลุงกูลุงกูให้กูอาย
นี่ได้โอกาสแล้ว
ผิดพลาดนิดหน่อย
ปิดประตูเลยเร็ว